ตอนนี้เจ้าทีเล็กเผาบ้านเผาเมือง ทิ้งตัวลงมา stun กันให้หมด ว้าวไล่กินคนในหมู่บ้าน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Hungry Dragon เจ้ามังกรจอมกระหายเนื้อมนุษย์กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เล่นเจ้าเจดมังกรนักปราชญ์จีนโบราณ ซึ่งก็มีความว่องไวสูงกันเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้เราจะลองมาใช้เพชร100 เม็ดของเรานั้น ในการปลดล็อกจะเรียกว่าเป็นมังกรก็ไม่น่าจะใช่ เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณกันดีกว่า นั่นก็คือเจ้านี้ทีเล็กที่สามารถบินได้โอ้โห จะบอกว่าบินได้ก็ไม่น่าจะถูกไม่เป็นตัวที่ต้องอาศัย jetpack ในการบิน เป็นตัวที่มีความเก่งกาจตามแบบว่าการ up level ของเรานั่นเองนะไทรันโนซอรัสสุดโหดที่มาพร้อม jetpack สุดล้ำดูรายละเอียดหน่อยสิสามารถอัปเกรดเลื่อนขั้นเจ้านี่ได้เรื่อยๆและความสามารถหลังๆของมันนี่รับรองเลยว่าโคตรเก่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่สนใจแต่ก็ไม่เคยใช้เดี๋ยวเราลองมาใช้เจ้านี่กันเลยดีกว่าจัดไป ปลดล็อกออกมาแล้วเพื่อน ว้าวทีเวก unlock โอ้โห ทีเล็กแบบ เป็นมังกรเฉยเห็นเป็นแบบนี้แต่ก็สามารถพ่นไฟได้เหมือนกันนะโอ้ยอดเยี่ยมโอ้โหใช้เงินในการอัพค่าพลังคล้ายๆกับเกมฉลาม 5,000 5,000 5,000 ลองอัพกันดีไหมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ 15,000จัดไปสิเฮ้ยตอนนี้ใช้10เพชรในการอัพเลเวล1ขั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันลองติดตั้งสัตว์เลี้ยงดูก่อนอุ้ยได้ตัวเดียวมาแล้วจ้าเจ้าทีเล็กที่โอ้ยไล่ขยี้ศัตรูบนพื้น มาบิน โอ้ยตึงตั้ง jetpack ของเจ้านี่โอ้ต้องค่อยๆใช้ ว้าพ่นไฟได้ครับผม เอาละตอนนี้เจ้าทีเล็ก เผาบ้านเผาเมือง ว้าวยอดเยี่ยม โอ้โหโอ้โห jetpack แม่ช่วยให้เจ้านี่ลอยตัว ปัง ลงมาขยี้โอ้หมู่บ้าน ตอนนี้นี่เจ้าทีเล็กดูตัวแบบว่าไม่ค่อยใหญ่โตนะ ยิ่งเราอัปเกรดน่าจะใหญ่ขึ้น เห็นบอกว่ายิ่งอัพจะมีการเสริมชุดเกราะหรืออะไรแบบนี้กันด้วยทุกคน อย่า หุยแป๊บเดียวไฟลัด การพ่นไฟของมันนี่อาจจะสั้นไปนิด เดี๋ยวเราอาจจะต้อง แม่เพิ่มสัตว์เลี้ยงอะไรที่มีประโยชน์เข้าไปงับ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 โอ้ยล่วงครับผม เฮ้ยพอบินไม่ได้นี่ก็ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เอาละทำลาย ไปเลยเพื่อนเจ้าทีเล็กมาแล้วจ้า นี่มาสู่ดินแดนของพวกแม่มด โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อ รู้สึกว่าความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเจ้านี่ก็คือทำให้ศัตรูสตัน เอ้ยเมื่อกี้ถึงกับมึนงง เผามันให้หมดเอ้ยเอ้ยได้เพชรอีกหนึ่ง เอ้ยแป๊บเดียวก็ได้ นี่การทำให้ศัตรูสตันนี่ต้องทำยังไงกันนะอย่าหูย เฮ้ยไฟลัดทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้ อุ้ยถ้าอัพดีๆเจ้านี่ก็อาจจะเก่งกาจกว่าที่คิด เอาละปึ้งเอาเฮ้ย ไปเลยเพื่อน ลงสู่พื้นดินอุ้ยตรงนี้เยอะขอเขมือบหน่อยงับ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  แล้วก็ล่องลอย กินพริกกินพริกไก่แล้วเพื่อนเกตไฟลัดยา โอ้โห แม่แต่ก็ถือว่าเป็นเจ้าทีเล็กที่ตัวไม่ใหญ่มากเทียบกับเจ้ามังกร แม่เราจะเห็นแต่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมได้เพชรมาอีกหนึ่งยา ซูเปอร์ไฟลัดอุ้ยเมกาไฟลัดของเจ้าทีเล็ก นี่กลับสู่ถ้ำดึกดำบรรพ์ โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ดิเป็นไง เฮ้ยพลังไฟ แป๊บเดียวเก็บได้เป็นหมื่นนะผม ถ้าได้เพชรเยอะๆเราก็น่าจะอัปเกรดเลื่อนขั้นเจ้านี่ดูนะ น่าสนใจโอ้ยกลับมาสู่ดินแดนนี้ เอาละแต่ก็กินเจ้าผีม่วงกินอะไรแบบนี้ได้ก็ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียว นี่เผาผลาญ อุ้ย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  9,300แล้วเพื่อน กลับไปที่เดิมได้ไหมลงมาข้างล่างเลยเพื่อนเอ้ยกินแมลงอุ้ยโดนพิษ โอ้โหโอ้โหข้อเสียก็คือแม่ถ้าสมมุติว่าเกรดหมดเราก็ต้องโดนพิษ บนพื้นดินแบบง่ายๆครับผมเว้ย เจ้าทีเล็กล่วง แม่เกรด jetpack jetpack นี่เราจะต้องรีให้รวดเร็ว ไม่งั้นไม่ทันการนะผม อุ้ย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 อู้ แม่เราจะต้องรีบให้เกิดไฟลัดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้บินได้อย่างต่อเนื่อง พ่นไปเลยเพื่อน เก็บเพชรเยอะๆเผื่ออัปเกรดเอาเลยจ้าพ่นไฟปรืด เฮ้ย แม่ตอนนี้นี่เสียงก็ยังแบบว่าเปลี่ยนๆอยู่นะเพราะว่ายังไม่หายจากโควิดดี อย่างที่ทุกคนทราบจุ๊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 บโอเค ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคน <laughs> ให้เจ้าทีเล็กนี่เขมือบแบบอุ้ยอร่อยอร่อย ลองลงน้ำดูสิ เจ้าทีเล็ก ว่ายน้ำได้ดีหรือเปล่าเอ่ยอุ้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 ย ไม่ไหวไม่ไหว แม่ไม่ใช่โมซาซอรัส คิดบ้าอะไรอยู่ เอาละตอนนี้เกต้องรีบเพิ่มแล้วเพื่อน ปึ๊บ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 พ่น โอเค เก็บตังค์เยอะๆอุ้ยสุดยอด ดูสิเพื่อนตอนนี้ เผามันโอ้ยโคตรมัน 13,000ครับผม เจ้าตัวนี้ก็เก็บตังค์ได้ดี มา ลงอุ๊ยเมื่อกี้เจอหมูเพชรเกือบพลาดครับผมแม่เจ้าตัวพิเศษแบบนี้หรือว่าเจ้ามังกรระดับ XXL ที่ใช้500เพชรในการซื้อนี่อันไหนจะดีกว่า ใครที่มีข้อมูลหรือว่ามีความรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันนิดนึงนะ เจ้าทีเล็กนี่อุ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเพื่อน <laughs> เผากระจุยกันเลยทีเดียว แม่ให้ตายเถอะตัวไหนขวางหน้านี่ไม่รอด เป็นเจ้าทีเล็กในจินตนาการที่สามารถพ่นไฟได้เฉย ยาววิถ้าไม่หลุดคอมโบนี่บอกเลยเจ้าทีเล็ก พ่นไฟสบาย เฮ้ยตอนนี้เกรดไฟลัดคูณก็อาจจะยังไม่เยอะจนกว่าเราจะอัปเกรดให้มันมากๆปึ๊บปึ๊บไอ้ ล่วงครับผม อุ้ยยังบินขึ้น ขอบใจมากปึ๊ดปึ๊ด เราจะสามารถรอดพ้นจุดนี้ไปได้หรือไม่ เอ้ยได้อยู่โหกินพริกพอดี ออกมาพ่นด้านนอกต่อผม อย่าเผาผี เดี๋ยวได้เพชรอีกหนึ่งเพชร เก็บเพชรได้เรื่อยๆจริงๆงับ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 โอ้เจ้าผีแดงโอ้ย เฮ้ยมังกรยักษ์ โดนไปให้หมด อุ้ยตะลุยดินแดนแม่มดได้เงินเยอะ <laughs> แป๊บเดียวว้าวถึงเวลาของ พลัง เมกาไฟลัด อย่าทีเล็กพ่นเพลิง สังเกตดูว่าเจ้านี่รู้สึกว่าจะสามารถพ่นไฟลัดได้บ่อยมาก อาจจะเพราะไม่สามารถบินได้ก็เลยนี่มีความสามารถในการพ่นไฟได้รวดเร็วมาช่วย นี่สะเทือนนะผม วิศัตรูรอบๆถึงกับมึน เฮ้ยเราจะต้อง แม่ทิ้งดิ่งบ่อยๆเวลาปะทะกับศัตรูที่สามารถขยับตัวได้ครับผมเอาละงับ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  โอ้ยทีเล็ก <laughs> สมกับเป็นตัวที่แม่จอมพ่นไฟจริงๆเจ้าตัวนี้ ปึ๊บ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  มาเดี๋ยวตอนนี้เจ้าทีเล็กทิ้งตัวสตันไปดิเจ้าทีเล็กทิ้งตัวอีกเอ้ย เป็นไงมึนงงกันทั้งหมู่บ้าน <laughs> โอ้ยเจ็บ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  jetpack jetpack save พลังงานไว้ใช้เรื่อยๆปึ๊บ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 นี่ ก็ถือว่าเป็นแบบว่าตัวพิเศษที่สามารถกินแบบว่าอุ้ยตัวอะไรก็ได้ครับผม เฮ้ย ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าเด็ดจริงๆมาแล้วจ้า โอ้ยอาณาจักรมนุษย์เอาละทิ้งตัวบรึ้ง นี่ทิ้งตัวลงมา สตันกันให้หมด ว้าวไล่กินคนในหมู่บ้านเจ้าทีเล็ก อุ้ยกับอัศวินยุคกลาง <laughs> ไล่เขมือบซะน่ากลัวกันเลยทีเดียว นี่สุดยอด เผาให้หมดเผาให้หมดโอ้ยอุ้ยลงหลุมลงหลุมเอ้ยลงน้ำ ตัวใหญ่กว่าจระเข้นิดเดียว <laughs> แม่สายพันธุ์เจ้าทีเล็กอุ้ยเจอระเบิดอีกแล้วเพื่อน นี่กลับฐานแป๊บเดียวก็ได้เงินแบบหลายหมื่นอยู่นะดูสิ เจ้าทีเล็กลองอัพดีไหมนะสักนิดหนึ่งเฮ้ย อัปเกรด jetpack MK2 อุ้ย เหมือนจะเป็น jetpack รุ่นใหม่ แล้วก็ใช้ 20,000 ปั๊บ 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 ดู status สิอุ้ยพลังค่อยๆเพิ่มครับผมเฮ้ยเพิ่มไซส์ล่ะอ๋อ ใส่สัตว์เลี้ยงได้2ตัวอยากจะถามทุกคนว่าเจ้าตัวนี้ดีหรือเปล่า ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่กันนิดนึงนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าทีเล็กแม่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่โอ้โหอัปเกรดอะไรต่างๆโอ้ความว่องไวอะไร โคตรดียิ่งกว่าเดิมแม่ตัวนี้นี่อัพดีๆบอกเลยว่าโคตรเก่งแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบเจ้าทีเล็กตัวนี้นะครับผม แม่อยากจะเห็นการอัปเกรดเจ้าตัวนี้กันอีกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยอุ้ยรับรองว่า เป็นตัวที่น่าจะถูกใจทุกคนแม่มังกรไดโนเสาร์สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ